ผมได้พบกับเด็กสาวลึกลับในลิฟต์โรงพยาบาล เธอถือตุ๊กตาประหลาดๆเข้ามาด้วย และนั่นทำให้ผมได้พบกับเธอ มิสกิ เม จากนั้นก็เริ่มมีคนตายเกิดขึ้นอย่างน่าสยดสยอง ผมเลยให้พยาบาลสาวที่รู้จักกันช่วยตามสืบเรื่องของมิสกิ เม แต่กระนั้นผมก็ยังไม่ได้คำตอบ จึงไปสอบถามเพื่อนร่วมชั้น แต่ได้คำตอบมาว่า ซากากิบาระคุง แกน่ะ ตายไปแล้ว ทำให้ผมรู้ตัวตนที่แท้จริงของมิสกิ เม วันต่อมา อาจารย์ประจำชั้นก็เริ่มมีท่าทางที่แปลกไป ทุกคนคิดว่าผมถูกมิสกิเมควบคุมอยู่ จึงทำเมินผมเหมือนผมไม่มีตัวตน ผมกับมิสกิจึงต้องออกเดินทางเพื่อตามหาทางแก้คำสาป แล้วเราก็พบสมบัติที่ห้อง3รุ่นก่อนทิ้งเอาไว้ เป็นมรดกเพื่อแก้คำสาป เราจึงมุ่งหน้าไปเก็บตัว โดยมีจุดประสงค์เพื่อแก้คำสาป ทุกคนในห้องล้วนมุ่งมั่นในการทัศนศึกษาคราวนี้มาก แต่แล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้น ทุกคนต่างสู้กันเพื่อค้นหาคนตายอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่มิสกิก็ยังเอาตัวรอดมาได้ แต่สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดี ถึงแม้จะเกิดความวุ่นวายหรือเผาบ้านช่องไปบ้าง ทุกๆคนในห้องจึงถูกเรียกตัวไปเทศนาเป็นการใหญ่ เครดิตแปลนรกโดยเนโกะมิมิ ข้อมูลจากอนิเมะแม่งเถื่อนสัส เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ นะ เสียงอาจจะดูแปลกไปหน่อยนะครับ เพิ่งตื่นนะฮะ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลจากอนิเมะแม่งเถื่อนสัตว์นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกก็รอดูกันได้เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นสรุปเนื้อเรื่อง Another แบบสายหื่นกันนะครับ ไปละอีอี